ประสบการณ์ นั่งสมาธิของผม สมัยบวชอยู่วัดหนองไผ่เจริญธรรม ที่อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นวัดสาขาของวัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรี ผมบวชในพรรษา นั้นปี 2546 ขณะกำลัง นั่งสมาธิ คิดว่าคืนนั้นจะนั่งโดยไม่นอน ภาษาพระเรียกว่าเนสัชชิกังคธุดงค์ ปรากฏว่าก็ตั้งใจมาก นั่งได้ถึงตีสาม คิดว่าไม่ไหวแล้ว ล้มตัวลงนอนดีกว่า พอนอนได้ไม่เกิน5 นาที มีความรู้สึกว่า ร่างกาย ที่ภาวนายุบหนอพองหนอ เริ่มรู้สึกตัวแข็ง พอตัวแข็งปุ๊บ มีความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นท่อนไม้ไม่มีความรู้สึก ขณะเดียวกัน มีความรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรรวมเข้ามาอยู่ตรงกลางหน้าอก คล้ายๆกับหนังเรื่องอุลตร้าแมน แต่ว่ามันเหมือนสิ่งรอบข้าง ถูกดูดเข้ามาอยู่กลางอกของเรา แล้วมันก็ฟื้บ ฟื้บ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 หายเข้าไปในกลางอก จากนั้นก็ตัวหาย พอไม่รู้สึกว่ามีร่างกายไม่มีตัว มันก็เหมือนกับว่าเรามีจิตอย่างเดียว พอมีจิตอย่างเดียว สักพักหนึ่ง มันก็เกิดเป็นภาพ เห็นตัวเราใส่จีวรพระ นั่งอยู่ห่างจากกุฏิ ที่เรานอน ระยะประมาณ สักไม่เกิน 20 เมตร ข้างบนเป็นต้นไม้รำไร เราก็เอะใจว่าเอ๊ะ มันตีสามกว่าแล้วทำไมมันดูเหมือนกลางวันอยู่ใต้ร่มไม้เราก็หันกลับไปที่กุฏิ กุฏิเราก็ขนาดกว้างเพียงแค่คนนอน กว้างประมาณวายาวประมาณ2 วา แต่ก็ไม่เห็นตัวเราเพราะว่าฝากุฏิมันบัง พอเราตกใจคิดว่าสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเรามาก่อน จากนั้นก็ค่อยๆรู้สึกว่ามีร่างกายขึ้นมา ค่อยๆมีเนื้อมีหนังขึ้นมา ซึ่งมันก็แปลกเพราะว่าสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตเรา จากนั้น ผมก็ตื่น ไปทำวัด วัดนี้ทำเคาะระฆังทำวัดตอน 3:30 ผมก็เดินไปเคาะระฆังทำวัดแล้วก็ สวดมนต์ต่อ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน หลังจากนั้นก็ไม่เคยทำได้เลย มันก็แปลกเหมือนกันครับ เพราะนั้นขอยืนยันว่าการถอดจิตจากการนั่งสมาธิมีจริงครับ ขอให้ทุกท่านลองดู